I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
พ่อก็ทำครบเลยกันเลยล่ะ
นี่หกรอบก็จะทำแบบเดียวกัน นี่ครับ โอ้ ใช้ระบบลม เดี๋ยวลองดูป๋าต่อไม่แพงหรอกพี่เดี๋ยวผมจะพามาต่อ นี่ครับลองนี่ปุ๊บ ลองครับป๋า ปั๊บลองเปิดดู ครับผมครับผม ผู้ปาด ครับผม เอาแล้วเวลามันติด อย่างที่ผมว่าเนาะมันยิงเปิดออกได้เนาะ
เวลา
ไม่ต้องเอาแมคโครไปกวักให้มันระเบิดเหมือนไอ้นั่นอ่ะ
ถ้าน้ำเสียออกไม่ได้นะอย่างนั้นถ้าเครื่องไม่ติดไอ้ปากลูกแก้วล็อกเลยนะถ้าอยากแกะลูกกิ้ง
ครับ มันจะล็อกไว้ เราต้องเอาแมคโครล้วงให้มันระเบิดอันนี้ไม่ต้องเลยถ้าติดลมหนักๆปุ๊บกดให้มันออกปุ๊บแมคโครล้วงดินออก นี่ครับสุดยอดสุดยอด
มีอีกมีเคล็ดลับตรงนู้นอีก
แล้วก็
นี่ อีกเลย
ตรงที่จริงไอ้
นี่ครับตรงนี้จะคุมปากนกแก้ว2ตัว
เครื่องเสีย
ไอ้ตรงนี้จะยิงทีเดียวปุ๊บงับปากนกแก้ว2อัน แล้วก็จะมีอีกข้างหนึ่ง
อันนี้
ก็คือทั้งหมดอ่ะจะมีปากนกไอ้มีกระบอกอยู่3กระบอก สุดยอดเจ้าแรกไหมเฮียเจ้าแรกในประเทศไทยไหม
แล้วตัวนี้เวลามีคนถ้าว่าเครื่องพังเกียร์พังผมทำตัวนี้เสริมมาอีกเอาตูดอีกคันมาเอาแม่อีกคันมาใส่ตรงนี้ได้
เวลาเอางี้เวลาปั๊มไฮดรอลิกของรถคันนี้มันไหม้มันเสีย
เดี๋ยว ครับ
มันปั่นไม่ขึ้น
เอาเราอีกแม่อีกคันมาใส่ตรงนี้
เอาอีกคันหนึ่งมาข้างๆกันแล้วก็เสียบ
เดี๋ยวครับ
ยิงเอาเนื้อดินออก
ยิ งเอาแม่เอาลูกออกได้
เอาออกปุ๊บแล้วก็เอาลากนี้กลับบ้านไปเลย
ครับ
โดยที่ว่าไม่ต้องมาซ่อมอยู่ตรงนี้
ครับ
ฉุกเฉินได้เลย
เห็นได้ตลอด
อู้
ดำผมวางพวกนี้ผมวางระบบใหม่หมดเลยครับ วางทำแท่นรับตรงกระสีเลย
นี่นะ
ผมวางแท่นดำตรงพี่ก้มดูอะไรอ่ะ
คือ
ผมไม่เนี่ย
ยกชุดออกไปเลยเนี่ยยก
เวลามันจะเปลี่ยนแล้วขันน็อตพวกนี้ก็ยกออกเลย
ออกไปเลย
ถ้าเวลาเราจะไม่เอาดัมเนี่ยให้เหลือหัวกระซีก็หมุนน็อตตัวนี้ออกนี่
ครับ ครับ
ไม่ได้เชื่อมใส่ ยกแค่นี้ปุ๊บก็เอาแคปซีเทียมนี่ยกออกไปหมดเลยเนี่ยไอ้พวกเนี้ย ไม่มียึดติดแบบเชื่อมตายไม่มี
กระบะก็มีปัญหาอะไรก็ยกกระบะเปลี่ยนเลยข้างนอกครับทำเพียประกันด้วย กระบะ2 แสนกว่าบาท
กระบะนี่รับประกัน3 ปี
ถามช่องล่างอีก2 ปี
ช่วงล่างอีก2 ปีช่วงล่างไม่ใช่ช่วงล่างอันนี้นะช่วงล่างลูกนู่น
แล้วนี่มันอยู่ที่บริษัทหมดแล้วครับ
อันนี้อยู่ที่บริษัท นี่เด้อปาติโถที่ถังทำงานละเอียดมากครับอู่นี้
ผม
ยังไม่บอกนะอุบไว้ก่อน
งานตัวนี้ผมไม่ใช้ปักผมไม่ใช้ฟันปลาเลย อันนี้ทำขึ้นมาใหม่
อ๋อ เป็นคล้ายๆกับว่าล็อกแบบว่าไม่ใช้ฟันปลา คล้ายๆกับว่ากัน slope เอียงแค่ว่ามันเลื่อนไปเลื่อนมา
มัน ยิ่งกดทับมันยิ่งแน่นมันไปไหนไม่ได้เลย
อ๋อ
ฟันปลาแป๊บเดียวก็หัก
โอ้โหดูเข้างาน
เพราะฟันปลา มันไม่ผ่าน
เดี๋ยวงี้ต้องบอกงี้ก่อนว่าคลิปนี้ยังไม่บอกว่าอู่อยู่ที่ไหนคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเอาเทรลเลอร์มา <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าอยู่ที่ไหน ผมจะเอาเทรลเลอร์12 ล้อมาทำท้ายลาดที่อู่นี่แหละนี่ให้ป๋านี่ให้ป๋าชื่ออะไร
ฟ้าเหลืองครับ
ป๋าเหลิมให้ป๋าเหลิมเป็นคนจัดให้
แล้วนี่มาใส่เต็มยศเรานี่เนาะ
<laughs> ให้ป๋าเหลิมเป็นคนจัดให้ครับนี่ครับ งานดีครับอู่นี้อยู่ใกล้บ้านเลยของดีอยู่ใกล้บ้าน โอ้โหน่าจะรู้จักตั้งนานเนาะ ชอบงานมากเนียนมากครับ
โอ้เพิ่งเปิดได้2-3 เดือนนึง
2-3 เดือนมั้งเนี่ย
ใช่
ปกติทำแต่รถตัวเองใช้เอง
ผมเพิ่งเปิดเพราะที่นี่ผมทำขึ้นมาใหม่หมดนะใช้เวลาประมาณ ยังไม่ถึงปีอ่ะ
เนี่ยโกดังอะไรก็ยังทำไม่ถึงปี
ใช่เพราะว่า รถมันเข้ามานี่พวกนี้มันขึ้นมาหม้อหมดแล้ว
นี่จะขยายออกไปตรงนี้
เรา ขยายอีกครับ
คือสุดตรงรางน้ำตรงนี้
ใช่ขยายแล้วมันเพิ่มต้องขยายขึ้นไปอีก
ครับโอ
พอมัน้ไม่ทำไม่ทันอ่ะ
แล้วอันนี้เฮียส่งทำที่ไหนนี่พวกนี้เนี่ยหรือว่าลูก
อันนี้ลูกน้องทำเองครับ
เราย้ำเองบ่
ทำเองหมดครับ
โอ้ย้ำเอง
ตอนนี้ช่างกลับบ้านอยู่ กันชนน้องกันชนหน้าย้ำเองหมด
ทำที่นี่นะ
ทำอยู่นี่หมดครับ
แสดงว่าถ้าทำ10 ล้อได้6 ล้อก็ทำได้ด้วยนี่
ของเราก็ทำได้
ทำเฉพาะไอ้พลาสติกตัวข้างล่างอ่ะ
ได้ครับ
อ๋อ
ข้างหน้าครับชนหน้าก็ตีเองหมดครับ
ข้างชนหน้าก็ตีเองยื่นเอง ทำให้มันยื่นเอง ใส่เสริมเหล็กยื่นออกมาทำเองหมดเลย เนี่ยเสริมยึดตีเองมา
แปลง หน้ายิงกาก็แปลงได้
แทงหน้าจิก้าแม็กก็ทำได้
ไม่ต้องกลัวว่านี่หรอก แน่นดีไม่ต้องกลัวโยกหรอก
ไม่ต้องกลัวมันบิดอย่างนี้เพราะว่าเราทำต่อกันชนแบบมาตรฐาน
ใช่ครับ ใช่ใช่
ย้ำหมดเองที่นี่
ย้ำหมดเองหมด ต่อเองหมด
โอ้ยเจอของดีแล้วอยู่ในป่ายาง ของดีอยู่ในป่ายาง นี่นะครับรับแก้กระบะก็รับใช่ไหม
อันนี้มันพวกในเกมกันก็ทำหมด งานประกัน
ไอ้นี่หัวซีรีส์700นี่วางหัวใหม่
เอาว่างหัวเป็นอย่างนี้นะครับ
โอ้เนี่ยหัวตัวนี้
โอเคนี่วางหัว
โปรเฟียแล้วก็ยกหัวนี้มาวางใหม่ โอ้โหรับทำทุกอย่างนะครับแต่คลิปนี้ยังไม่เฉลยนะจนกว่าผมจะเอารถ12 ล้อผมมาจอดปึ้งลงตรงนี้ ผมถึงจะเฉลยว่าอยู่ที่ไหน <laughs> หลายคนอาจจะรู้จักนะถ้าเห็นหน้าเฮียนี่รู้จักแน่นอน ให้ดูบริเวณคร่าวๆไปก่อน นี่แถวๆนี้ไปก่อน นะครับ ยังไม่บอกอุบไว้ก่อน คือจะสร้างความมั่นใจก็คือว่า เรามาเห็นเนื้องานแล้วว่ามันผ่านเราก็จะเอารถของเราอะมาทำ เราถึงจะลงรีวิวแบบเต็ม speed เลยทีนี้ ถ้าเรามาพูดลอยๆมันเหมือนมายกยอปอปั้นกันเฉยๆเราต้องเอารถเรามาเลย มันถึงจะสร้างความมั่นใจได้ดีนะครับ นี่ครับใกล้บ้านเลยครับให้ทายนะอำเภอกอไก่ กระกระกระ <laughs> กระอะไรกอไก่รอเรือสระอะ นะครับ ลองทายดู นะครับ ก็ยังเป็นน้องใหม่ถือว่าเป็นน้องใหม่ในวงการเนาะ แต่ฝีมือไม่น้องใหม่เลยนะ
ครับ
เพราะว่าป๋าแกก็ เคยทำงานมาประสบการณ์30 ปี ช่างก็มีแต่ดึงมาจาก ก็คือช่างอ่ะเอาง่ายๆไม่ใช่ดึงหรอกบ้านเขาอยู่แถวนี้เขาอยากกลับมาอยู่ใกล้บ้าน ก็มีแต่ไปผ่านงานมาจากทางภาคกลางหมดเลย ช่างที่ทำอยู่นี่เนาะ แล้วเฮียป๋าไอ้นี่เชื่อมเราเชื่อม ตู้หรือว่า CO2
ตู้มิกครับ ตู้ CO2
ยิวทูยิว
CO2 เขาเรียก CO2 ไม่ต้องเปลี่ยนไส้
ไม่ใช่ขี้ทูบ
ไม่ใช่ทูบ
เครื่องนี้ไม่ใช่ขี้ทูบเนี่ยเขาเฉพาะที่เลย
เนื้องานสุดยอดครับ เขาเรียกว่าน้องใหม่แต่ประสบการณ์ไม่ใหม่เลยนะ แต่ก่อนอ่ะป้าไปอยู่อู่ขาวดำชลบุรีมาใช่ไหม30 ปี
<laughs> ผมอยู่กับ
โอ้
คุณโชคเนี่ยเคยอยู่ด้วยกันอยู่กับคุณนฤทธิ์แต่ก่อน
ครับ
ที่ไปเปิดอยู่ตรงไอ้ โรงแป้งอ่ะที่ไปเช่าโรงแป้งอยู่อุดร
ตรงไหนนี่ลงแป้งตรงไหนป๋า
ถนนที่อยู่ทางไป ไอ้หนองหานอ่ะแต่ก่อน
น้องหาน
ไปนะครับ
โอ้ประสบการณ์หลายที่นะป๋านะ
มันเข้าอย่างนี้เราไม่ได้ไปไหนเนาะ
แล้วป๋าเดี๋ยวป๋าพาไปโชว์นี่หน่อยรถหกล้อป๋ากำลังจะขึ้นรถหกล้อ
เขาจะทำรถเนาะ
คันนี้ผม <coughs> พาลูกค้าไปซื้อมาแล้วลูกค้าก็เอาเข้ามาต่อในอู่นี้ นะครับหกล้อคันนี้นี่คือหกล้อคันแรกใช่ไหมที่ต่อที่อู่นี่ หกล้อคันแรกไหม
ไอ้ต่ออีกขั้นต่อไปแล้วของลบวีไอของผมครอบคลุม ต่อ
เดี๋ยว นี่ครับหกล้อคันนี้แหละเขาเรียกว่า <coughs> 8น็อตเพากระเทย JO8E เครื่อง240แรงม้าครับตัวนี้ สภาพสวยนะ ผมให้ไปซื้ออยู่บางนา ซื้อมาในราคา500,000 ไปๆ นะครับ เฮีย แกให้ป๋าแก จัดการตอกย้ำหมุดสวยมากหมุดอ่ะหมุดสวยมากเลย
เอากระเทียม
ป๋าต่อกันกี่คนนี่ป๋า ต่อกันกี่คนคิด
6 คนครับ ผมบน
ตอกไอ้ย้ำหมุดได้สวยมากเลยทุกคน เนี่ยมันหัวมันบานอย่างเงี้ยมันสวยมันเหมือนของแท้เขาน่ะนะเห็นไหม แต่เนี่ยใหญ่กว่าอีก ใหญ่กว่าอีกนะใช้หมุดใหญ่กว่าใช่ไหมป๋า โอ้มาตรฐานเลยครับ คือเลื่อนไอ้นี้มาเต้าเนี่ยมาแล้วต้องเลื่อนไอ้นี้มาด้วยนะ
เลือดด้วยครับ
มาตรฐานไหม นะครับสุดยอดไปเลยครับมาตรฐานสุดๆนะครับ
ใช่
นี่ป๋ากำลังจะขึ้นดำมาดูทีเด็ดเนี่ยนี่เป็นป๋า ไอ้นี่ใช่ไหมกระบะดำ นี่ครับกระบะดำ อันนี้กำลังจะขึ้นนะครับ เขาเรียกว่า เปิดอู่ใหม่แต่ประสบการณ์ไม่ใหม่นะครับ ยังไม่บอกนะว่าอยู่ที่ไหนอุบไว้ก่อน อุบไว้ก่อน
กระบะไอ้ ที่ดำ
อันนี้เขาเรียกว่า
สีดำ
เคสซีเทียม subframe ครับตัวนี้
สีดำ
กระบอกใช้4 ตันแกนใหญ่6 ตัน
หมดกันครับ
6 ตันแกนใหญ่
แล้วแต่สั่งครับแล้วแต่สั่ง
บริษัทนี่ครับมีบริษัทรับรองอย่างดีนะครับ ไม่โนเนมครับ เหล็กตัวนี้ใช้เหล็กหน้า6นะครับดีมากเลย ใช้เหล็กหน้า6นะครับแล้วก็ วาง
รองไม้3 นิ้วนะ
ฮะ
รองไม้3 นิ้ว
ไม้ใช้3 นิ้วเลย
ครับ
แล้วก็เหล็กท้ายตัวนี้ครับใหญ่มาก นี่ใหญ่ แมคโครดันไม่มีคดไม่มีงอ
ทำได้
แล้วมันจะช่วยในการตั้งเสาด้วย ตั้งเสาดำ มันจะช่วย
มันเราต้องทำที่ดันแมคโครด้วยนะ
ครับ
ตรงนี้ทำ
ทำที่ดันแมคโครด้วย
ครับ
ชอบผมชอบตรงนี้นะ เนี่ย ชอบเหล็กเนี่ย
เหล็กนี่ก็สั่งพับพิเศษเฉพาะ
ครับเหล็กสั่งพับพิเศษ
ที่
ข้อดีของเขาก็คือมันเบา มันเบาครับมันเบากว่าเหล็กราง
เพราะวางตอนนี้ ข้อสั่งที่อื่นเขาไม่ทำอย่างนี้เลย
ครับมัน
อันนี้ผมสั่งพับเลย
ที่อื่นมันจะเป็นเหล็กราง เหล็กรางเหมือนไอเนี่ย
เนี่ยครับผ่าปีกใช่ไหมเนี่ย
เอาง่ายๆก็คือ เขาผ่าตัวนี้แล้วก็
ขัดชน
slope ลง
นะ
แต่อันนี้ใช้เหล็กพับเนี่ยข้อดี บางคนบอกว่าใช้เหล็กพวกนี้ไม่แข็ง เราก็จะไปใช้เหล็กพื้นมันบางก็เนาะ ไปเจอเหล็กอันนี้แล้วเหล็กพื้น 2.5 มิลมันก็จบ อันนี้เราใช้เหล็กพื้น5 มิลเนาะ
ครับ
แล้วแต่ลูกค้าสั่ง
เนี่ยดูเหล็กแต่ละอย่าง เหล็กมีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้โห
ใหญ่แต่เบา
รถดำก็ต้องอย่างนี้แหละ
ครับ
น้ำหนักเบาด้วย
รถดำ
เชื่อมือป๋าเชื่อมือป๋าป๋าจัดให้ครับ นี่ <coughs> รับประกันนะครับงานกระบะรับประกัน
ครับ
3 ปี
ครับรับประกัน
รับประกัน3 ปี
ของเราสองเราให้สามเลย
เขา2 ปีเรา3 ปีเหมือนรถพ่วงเลย รับประกัน3 ปีเอาทุกคนเอาถ้าเกิดว่าคุณเอาไปใช้ไหม ดินขุดสระดินอะไรถ้าดำทะลุปุ๊บ ป๋าเปลี่ยนให้เลย
ครับ
เฮียสั่งเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลย
รับประกันเนาะเรารับประกันใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าคุณใช้รถแมคโครดันปุ๊บทะลุคุณรับผิดชอบเอง
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> อันนั้นคือเกินกำลัง
ครับ
ถ้าพวก เฟรมร้าวเฟรมแตกเอามาเลย
มาเลย
รับประกันให้เลย
ครับ
ไม่มีทาง ไม่มีทางอยู่แล้วป๋าบอก ดูครับใช้เหล็กใหญ่มากครับ เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้านะเฉลย วันนี้ผมมาคุยนานแล้วแต่ผมจะกลับแล้ว เพราะว่า เราต้องเอารถเรามามันถึงการันตีได้ 100% นะครับต้องเอารถเรามา แล้วฝาข้างฝาใช้เป็นฝาข้างแบบไหนเนี่ย ลายนี้เลยไหม
แล้วแต่ลูกค้าสั่งเนี่ย
ลายนี้ครับ
เอาลายนี้เลยเนาะ
คันนี้ลายนี้
อ๋อป๊อด
ลายนี้แต่จะเตี้ยนะ55 เซน
55 เซน
ครับ
มีเสาไหม มีเสาค่อมฝาข้างไหม เขาเรียกว่าเสา
กระดูกใช่ไหม กระดูกไม่มีก็จะยังล้นๆนี่เลยนี่เลย
อ๋อเป็นอย่างนี้
เพราะรถสั่ง
เราอย่างเงี้ยมันแข็งอยู่แล้ว
ครับ
มันแข็งอยู่แล้วเนาะ สุดยอดครับเดี๋ยวมาเจอกันตอนหน้านะถ้ารถผมลื้อกระบะเสร็จภายในวัน2 วันเนี่ย คงจะได้เห็นอันนี้กำลังขึ้นพอดี
ครับ
ป๋ากี่วันเนี่ยป๋านี่กี่วันนี่
อันนี้ อาทิตย์หน้าก็จะเสร็จแล้ว
โอ้โห แก้วแก้วอาทิตย์หน้าครับ อาทิตย์หน้านี่วางบนรถเลยวะ
เหล็กดาบก็มาแล้ว
แต่ถ้า อีก 2-3 วันมานี่คือตั้งเสาแล้วใส่ฝาข้างแล้ว โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด งานดีงานดีใกล้บ้านด้วย ห่างจากบ้านผมประมาณ100 กว่าโลเองนิดเดียวเอง คืออู่เนี่ยต่อให้รถป้ายแดงนะครับนี่รถป้ายแดงนะ รถใหม่เนี่ยก็พนักงานฮีโน่ครับยืนจะมีหัวลากเคสซีฮีโน่อยู่ฝั่งนู้น นะครับไปดูหัวลากเคสซีกัน การันตีได้นะครับเป็นอู่ที่ ต่อให้กับป้ายแดงผมชอบอู่อย่างนี้แหละ เนี่ยผมชอบอย่างเงี้ยเนี่ย แกรับประกันช่วงล่าง2 ปีนะครับเนี่ย รับประกันช่วงล่าง2 ปีครับเพราะว่าพวกเนี้ยแกสร้างขึ้นมาเอง สลักแกก็สั่งหล่อขึ้นมาเองครับเป็นเหล็กพิเศษครับ ถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยแกบอกว่าเอาของคนอื่นมาใช้แกจะไม่กล้ารับประกันถึง2 ปีอันนี้แกรับประกัน2 ปีเลย แจ๋วครับ เจอของดีแล้วครับทุกคน ของดีอยู่ในป่ายางครับ คืออยากจะบอกให้นะ ใครที่ชอบสายแบกอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ใครชอบสายแบกคุณต้องดูครับคลิปนี้
อันนี้ออกแบบมาถ้ามีปัญหาอะไรเพราะว่าไม่มีใครกล้า
ตัวไหนเนี่ย
เอาน็อตถ้าว่าน็อตเราเสียน็อตเราหายเราเอาน็อตล้อมาใส่ได้เลย
เนี่ย เราออกแบบน็อตตัวนี้มาเอง
อันนี้ผมออกของอันนี้เป็นของธรรมดา เราอยากได้ทำมันง่ายต่อการซ่อม
อ๋อ
ถ้ามันพัง น็อตนี้ก็ถ้าเอาน็อตล้อมาใส่ก็ได้เหมือนกันน็อตเราจะไม่ใช้ทั่วไปน็อตเราจะใช้ตรงนี้เลย
อ๋อนี่
มันต้องง่ายกว่าการซ่อมด้วย
โอ้น็อตเดียวกันเลย
ถ้ามีปัญหาอย่างคนใช้ประมาณ2 ปี ก็ยกเขาต่อเขาแค่20,000 กว่าบาท
ยกเพลานี้เปลี่ยนใหม่เลย 20,000
เปลี่ยนใหม่ไม่เลยก็ต้องเสียเวลาเปลี่ยนเพิ่มมาอีก
ครับ20,000 กว่าบาทเอง
20,000 กว่าบาทแล้วก็ขายของเก่าเราได้อีก
แล้วเอานี้ไปขายได้อีก
เราก็ขายนี่เรามากเราก็ค่าถูกเราแล้ว
ลดต้นทุนลงมาอีก ขาย 8,000 10,000ก็ว่าไป
แต่ ใช่ การใช้งานจะเป็นอย่างนี้ครับ
นี่บอกที่เฮียบอกว่าสั่งทับมาเองทำมาเอง
อันนี้สั่งทำเองหมดสลักนี่ก็เป็นของ WKY หมดเลยครับ
ครับครับเนี่ย
ที่เราทำหมดเลย
MKY
WKY ครับ
OWKY
WKY
อ๋อ WKY นะครับสลัก
พวกนี้สั่งมาหมด
สั่งทำพิเศษใช่ไหม
อะไรพวก สั่งทำพิเศษ
เราสั่งทำขึ้นมา
ใช่ครับมันไม่มีที่ไหนด้วย
ถ้าไม่งั้นก็คงไม่กล้ารับประกันถึง2 ปีนะช่วงล่าง สุดยอดครับงานดีนะครับผมดูจากสายตานี่งานเนียนมาก สุดๆไปเลย
ระบบนี้ผมก็ไม่มีปากไอ้ ฟันเป่าไม่ใช้เราก็ใช้พวกนี้จับให้หมดเลย
อ๋อเป็นเขาเรียกว่าคล้ายๆกับบล็อกแบบ slope อ่ะ
ใช่ครับ
ไม่มีฟันปลาจากเหมือนแต่ก่อน
เพราะฟันปลามันแตกง่าย
มันแตกหักเหล็กฉากมันหลุดออก
ฟันปลามันไม่ทนอ่ะ อันนี้ใช้ไปเลยไม่ต้องกลัว ถ้าเรายิ่งกดแน่นมันก็ยิ่งพับอ่ะ
โอ้ นี่ครับหน้างาน ผมแอบกระซิบนิดนึงว่าใครที่ชอบงานแบกอ่ะต้องมาอู่นี้ครับ
ไม่แบกก็ไปได้ไม่แบกก็ไปได้
สร้างมาเพื่อแบกโดยเฉพาะครับ อู่นี้ ขอบคุณครับเฮียเดี๋ยวเจอกันอีก 2-3 วัน
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ยังไม่บอกว่าอู่ไหนเดี๋ยวผมเอารถเทรลเลอร์มาปุ๊บผมจะบอกแน่นอน ขอบคุณครับ เชื่อว่าหลายคนก็คงรู้จัก นี่หัวลาก HC หัวลาก HC ครับตัวนี้ ของฮีโน่เขาเอามาทำ ข้อเกษตร นะครับ เดี๋ยวโทรศัพท์อย่าเพิ่งเด้อให้ผมรีวิวแป๊บนึง นี่ครับเพิ่งเข้ามาอันนี้ เซลล์เขาเข้ามาดูงานแล้วโอเคผ่านเขาก็เลย เอารถเข้ามาเดี๋ยวจะทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับเพราะว่าอู่แบบเนี้ยเขาชอบครับ งานรับประกันแบบนี้ นี่ครับ ไม่ค่อยมีใครเห็นหรอกอู่แบบนี้อยู่ข้างในป่ายางเลยนะ โอเคขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับ อยากได้ของดีเดี๋ยวผมจะพามาอีก2 วัน สวัสดีครับ